สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับผมแต่ว่าเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนี่ยฮะจะเป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยสำนักสงฆ์วัดถ้ำแสงวิเศษนะครับผมอยู่ที่ ตำบลหนองพิกุลอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมแต่ว่าที่รู้จักกันโดยทั่วไปหลวงพ่อกบนี่ท่านจะอยู่ที่ วัดเขาสาริกาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับผมอยู่ทางเขาสนามแจงนะครับผม นี่ฮะด้านหลังด้านหลังก็จะมียันเอกลักษณ์ของท่านก็คือเป็นสวัสดิกะนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่เกือบกลมนะครับผมความกว้างของเหรียญจะอยู่ที่ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงก็ประมาณสามเซนนะครับผมยกขอบสูงแล้วก็เว้าเป็นแอ่งกระทะนะครับผม slope เข้าไปหารูปของหลวงพ่อกบนะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมที่อยู่ตรงกลางเหรียญ ด้านล่างนะครับผมเขียนตัวหนังสือด้านล่างเขียนสมเด็จ บรมครู หลวงพ่อกบ วัดเขาสาริกานะครับผม เขียนสมเด็จนี่บ่งบอกถึงความเคารพอย่างที่สุดนะครับผมของคณะศิษย์นะครับผม มีอักษรตรงนี้เขียนว่าหนึ่งทองนะครับผมก็เป็นคำภาวนาของ หลวงพ่อกบนะครับผมหลวงพ่อกบท่านจะใช้คำภาวนาว่าหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งนะครับผมภาวนา สลับกันไปนะครับผม หลวงพ่อกบนี่ท่านเป็นพระที่มีวิถีวิธีการปฏิบัติที่แปลกแตกต่างออกไปจากพระสงฆ์อื่นนะครับผมคือท่านจะมีการ นั่งเพ่งกสินไฟนะครับผมคือ จ้อง เปลวเทียนนะครับผมหรือว่า ไส้ตะเกียงนะครับผมหรือมีวิธีการปฏิบัติที่แปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านของท่านนะครับผมอย่างเช่นการภาวนาโดยการนอนอาบแดดนะครับผมจะใช้ผ้าขาวคลุมตัวนะครับบางครั้งอยู่สามวันเจ็ดวันนะครับผมโดยที่ ไม่ลุกออกไปไหนเลยนะครับผมพอท่าน ออกจากภาวนาแล้วท่านก็ค่อย กลับไปที่กุฏิของท่านแล้วก็ รับ ฉัน ขบฉันตามปกตินะครับผมก็จะเป็นอยู่อย่างนี้โดยตลอดนะครับผมแต่ว่าที่เป็นที่ ไปมาหาสู่หรือว่าเป็นที่ บอกต่อๆกันไปของศิษยานุศิษย์นะครับผมท่านจะมีการทำนายนะครับผมหรือให้คำแนะนำกับ บุคคลโดยทั่วไปนะครับผมว่าจะต้องเดินทางไปที่ไหนทำอะไรนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จนะครับผมทำให้ มีแขกไปไทยมาคนเล่าบอกต่อกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติของท่านตลอดจนถึงการทำนายการอนุเคราะห์เมตตาจากท่านที่ให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆนะครับผม อย่างเช่นมีอยู่คราวหนึ่งนะครับผมมีคนจีนนะครับผมมาหา ท่านที่วัดนะครับผมแต่ปกติแล้วเวลาท่านภาวนาท่านจะบอกกับศิษย์ไว้ไม่ให้ใครไปรบกวนนะครับผมแต่ว่า ลูกศิษย์ชาวจีนคนนี้นะฮะมีได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับท่านนะครับผมก็เป็นคนจีนที่ ยากจนไม่มีเงินนะครับผมก็เก็บหอมรอมริบนะฮะกว่าจะได้เป็นค่าธูปค่าเทียนนะครับผมมาถวายให้กับท่านนะครับผมพอไปถึงองค์ท่านแล้วก็ นั่งรออยู่สักพักใหญ่ๆนะครับผมท่านนั่งภาวนาหลับตาอยู่ก็ ลืมตาขึ้นมานะครับผมแล้วก็บอกกับคนจีนคนนั้นว่า ให้ไป ที่ให้ไปประกอบสัมมาอาชีพอยู่ทางเหนือและจะประสบความสำเร็จนะครับผมคนจีนคนนั้นก็ดีใจมากนะครับผมก็ ขึ้นรถนะครับผมเดินทางไปทางเหนือแต่ว่าค่ารถถึงแค่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมลงที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ไปทำงานรับจ้างที่ โรงเลื่อยนะครับผมจนกระทั่ง เฒ่าแก่นะครับผมเห็นความขยันขันแข็งนะครับผม ก็ ยกลูกสาวให้ตลอดจนถึงยกกิจการให้นะครับผมทำให้ประสบความสำเร็จนะครับผม อยู่ต่อมาต่อมาหลวงพ่อ วัดเขาสาริกาหรือหลวงพ่อกบนะครับผมท่านก็ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมากขึ้นนะครับผมไม่รับแขกไม่รับคนนะครับผมทำให้วัด ไม่มีคนมาทำบุญนะครับผมจนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมขออภัยนะครับผม หลวงพ่อกบนี่ท่านเดินทางธุดงควัตรมาตั้งแต่ปีพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบนะครับผมมาอยู่ที่เขาสาริกานะครับผมจนกระทั่งถึงปีพศที่ผมว่านี่ฮะปีพศที่ท่านเคร่งในวัดปฏิบัติมากจน แขกไปไทยมานะครับท่านแทบจะ ไม่รับแขกรับคนเลยนะครับทำให้วัด ถึงกับเกือบจะร้างไปนะครับผม ทางการก็ได้ทำการ ยุบนะครับผมสภาพการเป็นวัดของเขาสาริกานะครับผมหลวงพ่อ กบเองท่านก็ได้ลาสิกขานะครับผมแล้วก็ออกมา นุ่งขาวห่มขาวนะครับผมแต่ว่ายังคงปฏิบัติ ในการ ในรูปแบบของท่านอยู่นะครับผม ด้านหลังนะครับผมนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นรูปสวัสดิกะนะครับ เขียน สำนัก ถ้ำแสงวิเศษนะครับผมสำนักสงฆ์วัดถ้ำแสงวิเศษนะครับผมผู้จัดสร้างแล้วก็ตำบล หนองพิกุลอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมก็จะเป็นรูปสวัสดิกะนะครับผมข้างบนเป็นเลขหนึ่งนะครับข้างล่างเขียนว่าทองนะครับผมก็ อย่างที่กราบเรียนนะครับเป็นคำภาวนาของ หลวงพ่อกบนะครับผมที่ท่านได้ คิดขึ้นเองนะครับผม จนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมหลวงพ่อกบท่านก็ มรณภาพลงนะครับผม ผู้ที่จัดงานศพเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้กับท่านก็คือหลวงพ่อโอภาสี อาศรมบางมดนะครับผมก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานศพให้แก่ท่านนะครับผม ในปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวนะครับผมของจังหวัด ลพบุรีนะครับผม วิธีวิธีการปฏิบัติของท่านเนี่ยครับผมก็จะเหมือนเหมือนกับครูบาอาจารย์บางรูปบางท่านนะครับผมที่มีวัดปฏิบัติที่แผกแตกต่างนะครับผมอย่างเช่น ครูบาเจ้าเกษมเขมโกที่สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับผมก็จะมีวิธีการปฏิบัติที่ คล้ายๆกับ หลวงพ่อกบอยู่เหมือนกันนะครับผมก็จะมีหลวงพ่อโอวาสีอาศรมบางมดนะครับผมตลอดจนถึงในปัจจุบันนี้ฮะหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินหรือหลวงปู่สวง ออยสเตียนสลูนนี่ครับออยเตียนสลูนเนี่ยครับผมก็ เทวดาเล่นดินนะครับผมก็มีวิธีการปฏิบัติที่แปลกๆคล้ายๆกับหลวงพ่อกบนี่แหละครับผม นี่ฮะนี่ก็จะเป็นเกจิอาจารย์ใครสนใจในรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเนี่ยก็สามารถที่จะ search หาข้อมูลได้ในช่องทางอย่าง YouTube นะครับผม นี่ฮะ ด้านข้างนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ทราบแต่เพียงว่า สร้างเป็นจำนวนน้อยนะครับผมแต่ว่าไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะครับผมเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อ โลหะเก่าผสมทองแดงนะครับผม นี่ฮะ ลักษณะเหรียญสวยงามครับผมเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่า สร้างขึ้นจากศรัทธาของคณะศิษย์จริงๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมจริงๆแล้วประวัติของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานี่ก็จะมีลงไว้ในหลายๆช่องทางไม่ว่าจะ search จาก Google search จาก YouTube จาก เพจ ในเพจ Facebook ต่างๆก็จะมีกลุ่มลูกศิษย์นะครับผมที่ตั้ง เป็นกลุ่มเอาไว้นะครับผมก็สามารถที่จะไปเข้าไปหาข้อมูลต่างๆนานาได้นะครับผมพอดีผมได้เหรียญนี้มานะครับผมเห็นเป็นเหรียญใหม่ที่แปลกตาอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมก็นำมาเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมไว้เผื่อมีใครสนใจก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็สามารถค้นข้อมูลได้อีกทีหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ